ต้องเดินไปฝั่งโน้น เสียใจไม่มีใครมา happy birthday
นี่วิดีโอ สิ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปเที่ยวแคมปิ้งนะคะ ไปที่จังหวัดเลย ดงอีมู้แคมปิ้ง กาฬสินธุ์สู่จังหวัดเลยไปกันเลยจ้า ตอนนี้กำลังขึ้นภูเขาแล้วนะคะ ระหว่างทางก็จะมีทุ่งหญ้าเต็มข้างทางเลย แต่ถนนทางขึ้นก็แอบน่ากลัวอยู่นะทุกคน เป็นทางชันแล้วก็ถนนแบบนี้เลย ตอนนี้สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็กำลังขึ้นภูเนาะ อินเทอร์เน็ตก็ไม่มีแล้ว นี่เรามาถูกทางใช่ไหมเนี่ย ระหว่างทางก็ไม่มีรถไม่มีคนเลยค่ะ แอบกลัวแล้วนะเนี่ย ตอนไหนจะถึงเนาะ จากหมู่บ้านคนนะคะ เข้ามาตรงนี้ก็อยู่ไกลอยู่แอบไกลอยู่นะเนี่ย ระหว่างสองข้างทางก็จะมีป่ายางแล้วก็ ทุ่งหญ้านะคะ นี่เต็มเลย อันนี้เรามารถสองคันนะคะ มาแคมปิ้งหรือมาลำบากวะเนี่ย แล้วดูถนนตรงนี้น่ากลัวมากทุกคน ดูนี่รถตามกันมาติดๆเลย และในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะคะพี่ๆนี่ สวยมากสวยจริงๆ ถนนตรงนี้เห็นคนรีวิวสวยมากเขาถ่ายรูปลงแบบ โอ้ ของจริงก็คือสวยมากค่ะ อยู่บนภูเขาเนาะ วันนี้อากาศดีมาก แต่พรุ่งนี้เช้าขอให้เจอหมอกนะคะ ขอให้เจอทะเลหมอกเด้อ
โอ้ ได้
นี่สวยไหม วันนี้ก็มีพี่ๆ 3-4 กลุ่มนะคะ เข้ามาตั้งแคมปิ้งกับเรา
ตรงนี้เหรอ
เราก็เลือกจอดรถได้เลยว่าเราจะกางเต็นท์ตรงไหน
ตรงนี้เหรอเต็น
อยู่ตรงไหน
อ่ะแล้วน้องก็จอด
จอดรถปุ๊บไปถ่ายรูปกันเลยค่ะนี่เป็นไงล่ะ
อีกนะพี่ ยกแขนยกแขนว้า บกไปบกมา เออบ่เมนนะซะ <laughs> สวยว่ะมึง โคตรสวยว่ะมึง ได้กูนี่สิได้ร่ม อ่ะกูให้มึงดู
สาวๆทั้งสองขอถ่ายรูปเก็บวิว เก็บภาพก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ กางเต็นท์รอเด้อ สวยมาก และตอนนี้เรากำลังจะลงไปถ่ายรูปข้างล่างนะคะ ว่าวิวข้างล่างสวยไหม ไปกันเลยค่ะ นี่เส้นทางก็คือแบบเป็นแบบนี้เลยนะพี่ๆ คือแบบ โอ้ยกลัวล้มมาก แต่ลงไปน่าจะบรรยากาศดีค่ะ แล้วก็วิวสวย แล้วดูทางลงมา <laughs> ไปกันต่อค่ะ อันนี้ก็แอบเดินไกลอยู่นะเนี่ย ส่วนตรงนี้เขาก็จะปลูกข้าวโพดนะคะ ไว้ให้น่าจะเป็นแบบอาหารสัตว์หรือเปล่านะ หรือปลูกไว้ให้เป็นวิวก็ไม่รู้นะเนี่ย
การสั้นบ่ได้สู้
แล้วก็มีดอกไม้ดอกสีเหลืองๆนะคะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรสวยมาก บรรยากาศดีมากนะคะ เห็นทุกอย่างเห็นแบบ 360 องศาคือสวยจริงๆ มองเห็นภูเขามองเห็นท้องฟ้าเต็มลูกตาเลยนี่เรากำลังจะขึ้นไปแล้วเด้อ
ไปขึ้นไปบัดนี้
ลงมาว่าหนักแล้วตอนขึ้นยิ่งหนักนะคะ แต่ละอย่างมีแต่น่ากลัวทั้งนั้นเลยอะแดดร้อนมากนะคะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นมาหาเพื่อนๆแล้วค่ะ มานั่งพักแป๊บหนึ่ง พูดคุยกันจะกินอะไรดีวันนี้เรา วันนี้ของที่เราเตรียมมาก็จะเป็นเนื้อนะคะ เนื้อปลาหมึกแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ มาย่างตอนเย็นแซ่บๆ แต่ที่สำคัญอาหารที่ขาดไม่ได้ตอนมาแคมปิ้งก็คือมาม่านะคะ ทุกคนห้ามลืมมาม่าเด็ดขาดนะคะ บรรยากาศช่วงบ่ายนะคะ ก็จะร้อนๆ แดดร้อนค่ะ แต่ว่าก็มีลมพัดมาเย็นๆอยู่ ก็ถือว่าโอเคค่ะ อยู่ได้เนาะ ระหว่างนี้เราก็มองธรรมชาติไปดูธรรมชาติไปดูทุ่งหญ้าป่าไม้ภูเขาท้องฟ้าไปนะคะ นั่งจิบชาเย็นๆสบายๆชิลๆสไตล์สายแคมปิ้งอย่างเราและมนุษย์เงินเดือนกว่าจะมีวันหยุดกับเพื่อนนะคะ
เรา
เต็มที่สักหน่อย1ปีมี1ครั้งม่วนจอยสุดๆ ตอนนี้ก็ถึงตอนเย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาย่างเนื้อแล้วก็ ปิ้งลูกชิ้นนะคะ พูดคุยแลกเปลี่ยนต่างๆ นานาไปสนุกสนานม่วนมาก ดึกๆมาคือหิวข้าวอีกแล้วก็ต้มมาม่าไปเลยค่ะ
One two ความสามารถพิเศษของสุภาพรวันนี้
คนใด
โอ้ยหมู่แต่เรียนมัธยมพู้น
คือ นี่
อิหยังมันก็คือเก่าอยู่
ต้มมาม่า
อนาคตมาม่า ปัจจุบันตีนไก่
ดีไม่ดีงวดหน้าไปภูทับเบิก
และตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น เพื่อนเราไม่รู้โดนอะไรกัด แล้วตอนนี้ปวดมากและไม่มียาอีก ร้านค้าก็กลับหมดแล้วเพราะว่ามันดึกแล้ว ทำไงทีนี้เราต้องลงไปโรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ย ระหว่างนี้เราก็เดินหานะคะว่าโดนอะไรกัดตอนแรกนึกว่าจะเป็นงู เพราะเหมือนมันมีรูกัด2รู แต่มาเจอตัวเจ้าปัญหาแล้วค่ะ เป็นตะขาบตัวใหญ่มาก ตอนแรกเพื่อนไปล้างมือ แต่น่าจะไปเจอน้องพอดี น้องน่าจะมากินน้ำ ก็เลยกัดเข้าให้ ตัวโตมาก แล้วเราก็ล้างแผลทายาหมองนู่นนี่นั่นให้เพื่อน แล้วก็ไล่เพื่อนไปนอนสรุปคือนอนไม่ได้ค่ะทุกคน
สรุป
มันปวดมาก แล้วตอนนี้เท้ากำลังบวม
แล้ว
แล้วอากาศเย็นมากก็น่าจะปวด สุดๆไปเลย เหตุการณ์ในครั้งนี้คือสอนให้รู้ว่าควรพกยาค่ะ
ค่ะ
และไปไหนมาไหนต้องมีไฟแบบส่องสว่างตลอดเรามาเราก็ไม่ได้นึกถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆนานาพกยาแก้ปวดยาอะไรมาเลยแต่ยาดมยาหมองแอลกอฮอล์ตอนนี้ก็ดูแลกันไปแล้วก็เฝ้ากันนะคะ
เรา เราก็ไม่ได้ มี และ
ถ้าไม่ไหวจริงๆก็น่าจะได้ลงเขาไปหาหมอตี
จนถึง
2ตี 3ก็ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ เพราะนั่งเฝ้าเพื่อน เพื่อนก็นอนไม่หลับเพราะปวดเท้ามาก สุดท้ายทำอะไรไม่ได้ก็ไล่กันไปนอน แล้วก็พรุ่งนี้เช้ารีบตื่นขึ้นมาแล้วกลับบ้าน ทริปนี้เลยไม่มีบรรยากาศตอนเช้าให้พี่ๆดูนะคะ เพราะว่ารีบลงจากเขาแล้วพาเพื่อนไปโรงพยาบาล
ต้อง
รีบกลับบ้านไปหาหมอ ตื่นเช้ามาคือเท้าบวมมากค่ะ สุดท้ายแล้วบรรยากาศตอนเช้าก็เก็บไว้ในความทรงจำและรูปตา ทริปนี้สนุกมาก มีทั้งเสียงหัวเราะ เกือบน้ำตาไหลเพราะตะขาบกัด แล้วเจอกันใหม่นะคะ ภูเรือจังหวัดเลย เดี๋ยวจะแวะมาเที่ยวอีกเด้อ บรรยากาศดีอากาศดี แต่ที่จะดีกว่านี้ให้มาช่วงหนาวๆ ช่วงประมาณพฤศจิกาธันวาแบบนี้โอเคเลยค่ะ หน้าหนาวปีนี้ทุกคนไปเที่ยวไหนกัน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ